สวัสดีครับนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนาครับพี่น้องมื้อนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อาจจะวกไปวนมานะครับ กับสถานที่เดิมๆนะครับ กะมื้อนี้พี่น้องกะมาเอาพวก ผักปอดนะครับ พวกอ่าจอกพวกแหนนะครับ ที่ทางด้านเทศบาลนะครับ เจ้าหน้าที่ของรัฐนี่แหละเพิ่นได้ลอกออกจากคลองนะครับ มากองอยู่ตามนี่แหละตามถนนตามห้วยนี่พี่น้องนะครับ ก็เป็นขยะนะครับ นี่มันเน่าเข้ากับสิเอาไปแปรรูปพี่น้องนะครับทำอ่าผสมทำดินปลูกเพื่อจำหน่ายนะครับ นี่ก็คืออาชีพที่ที่เลี้ยงผมนะครับ เลี้ยงครอบครัวนะครับ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับอ่าส่วนดินปลูกของผมก็หนุ่มนอนนานะครับ พี่น้องนะครับ ยี่ห้อคือหนุ่มนอนนานะครับ ผมก็ทำอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละนะครับ บ้านผมก็อยู่อำเภอศรีสมเด็จนะครับ เผื่อ เอฟ ซี นะครับใกล้ๆกันก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้พี่น้อง แวะมากินข้าวกินปลาทักทายกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่น้องก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็มาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ก็เดือนกุมภาพันธ์เนาะปลายเดือนแล้วแหละพี่น้องนะครับ ก็เดือนหน้าก็มีนาคมพี่น้องอ่าภาคอีสานบ้านเฮานะครับ ก็จะมีบุญนะครับ บุญประเพณีก็คือบุญผะเหวดนะครับ เป็นบุญที่ขึ้นชื่อเลยนะพี่น้องของจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย คือจะมีคำเกี่ยวกับบุญผะเหวดก็คือกินข้าวปุ้นเอาบุญผะเหวดนะครับ ฟังเทศน์มหาชาติอ่านะครับ คือจะพูดถึงพี่น้องภาคอีสานเฮานี่การเฮ็ดบงเฮ็ดบุญนี่เนาะนะครับ ก็จะเล่าให้ฟังนะครับนะครับ การทำบุญบ้านเฮาพี่น้องนะครับ ก็จะมีเยอะมากนะครับ ภาคอีสานนะครับ ช่วงนี้ก็ยังว่าพี่น้องนะครับ บุญผะเหวดนะครับ ผมก็จะเล่าพี่น้องเรื่องการทำบุญนะครับ การทำบุญนี่สมัยนี้นะครับ ก็จะเป็นการทำบุญด้วยเงินนะครับ คือมันไม่มีการทำบุญด้วยใจเหมือนสมัยก่อนพี่น้อง คืออย่างที่ผ่านมานะครับ เมื่อกลางปีนะครับ ช่วงหลังออกพรรษา ก็เป็นบุญกฐินใช่ไหมครับ บุญกฐินนี่ก็ผมไม่รู้พี่น้องว่าทางบ้านอื่น หรือว่าทางวัดอื่นนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ผมจะเล่าในส่วนที่ผมรับรู้ก็คือที่บ้านผมนะครับ การออกบุญนะครับอ่าครัวเรือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับนะมันมันเป็นเหมือนข้อปฏิบัติข้อกำหนดนะครับ พี่น้อง คืออ่าถ้าเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ว่าทำบุญเยอะๆนะครับในเงินอ่าเอาเงินให้พระได้หลายได้บุญได้หลายนะครับเอ่อประมาณนี้พี่น้อง แต่สำหรับผมนะครับ ผมมองว่าพี่น้องการทำบุญน่ะ อ่าอย่างที่ผมเคยเรียนหนังสือมาตั้งแต่อายุน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะประถมเนี่ยก็จะถูกสอนมาว่าการทำบุญพี่น้องตามหลักความจริงเนี่ยต้องต้องต้องทำด้วยศรัทธา ทำหนึ่งล้านหรือหนึ่งบาทก็ได้บุญทอกัน ทุกอย่างมันเกิดจากใจพี่น้อง แล้วผมมามองสมัยนี้นะครับการทำบุญเนี่ยเหมือนเป็นการแข่งขันกันนะครับ อ๋อก็คือนะครับ เนื่องจากนี่แหละผมผมมองนะไม่รู้สาเหตุมาจากตรงนี้หรือเปล่า มองว่าเป็นเพราะผู้เฒ่าหรือว่าอ่าคนที่ไปวัดดูๆมักกะทายกวัดพี่น้อง อ่า บางครั้งนะครับอ่าความคิดเพิ่นก็ดีเด้แต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะครับเหมือนเราทำบุญเนี่ย เอาเงินถวายพระเยอะๆเนี่ยมันก็เป็นสิ่งไม่ดีพี่น้อง มันเฮ็ดให้พระถือเงิน เมื่อพระถือเงินพระก็คนพี่น้องน้ำมนต์กับน้ำมันก็ทำให้พระน่ะเสื่อมไปได้ อันนี้ผมในมุมมองของผมนะครับ แล้วก็การทำบุญเนี่ยบังคับครัวเรือนละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยสมัยเนี่ยเนี่ยมันเยอะพี่น้องมันหลายเด้เงิน หนึ่งพัน เนี่ย มันหลายเพราะอิหยังหูจักบ่เพราะว่ารายจ่ายของครัวเรือนน่ะของแต่ละคนเนี่ยมันสูงอยู่แล้วพี่น้องเหมือนกับเราไปเพิ่มภาระให้เขา หนึ่งพัน บาทในเดือนนั้นในรอบนั้นคนอาจจะมองว่า ปีหนึ่ง ปีละพันหนึ่งดอก บุญกฐินปีนึงอ่าปีละเทือ แล้วบุญผะเหวดก็ปีละเทืออีกพี่น้องเนี่ยต่อไปเนี่ยบ้านผมเนี่ยสิเอาอีกนี่ นี่ ก็คือต้องออกครัวเรือนละพันผมมองว่ามันมันสร้างภาระให้กับประชาชนสร้างภาระให้กับชาวบ้านนะครับคือผมผมอยากให้การเฮ็ดบุญนะพี่น้องที่เว้าที่จ่มมื้อนี้เนาะ มันต้องทำด้วยใจจริงๆพี่น้อง อ่าทำหลักร้อยหลักสิบ หลักพันหลักหมื่นหลักแสนก็แล้วแต่ผู้มีจิตศรัทธานะครับบ่แม่นว่าประกาศกันโอ้ยบังคับให้กันเก็บคือผมเห็นพี่น้องเห็นกับตานี่แหละมีญาติผมนี่แหละอ่าจะเล่าให้ฟังความจริงเนี่ย อ่าแฟนแกเป็นเป็นมะเร็งพี่น้องเป็นมะเร็ง นะครับอ่าก็ช่วงนั้นก็จะทำบุญกฐินนี่แหละแกก็ไม่มีเงินพี่น้อง วันนี้จะพาอ่าแฟนอ่ะไปฉายไอ้ไอ้นั่นก็เขาเอิ้นคีโมบ่นะครับไปฉายคีโมยังไม่มีเงินเลยแกต้องไปยืมเงินไปฉายคีโมแล้วยืมเงิน หนึ่งพัน ไปทำบุญน่ะพี่น้องคิดว่ามันดีบ่การทำบุญน่ะ แบบนี้จะไปบังคับเขาเนี่ยมันมันได้บุญหรือได้บาปตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วการทำบุญเนี่ยมันต้องทำด้วยใจอันนี้เพิ่นอาจเฮ็ดด้วยใจอยู่พี่น้องแต่ลึกๆอ่ะ การด้วยใจของเพิ่นเพิ่นก็ไปยืมเงินมามาทำ เพราะว่าเพิ่นย้านไทบ้านว่าให้จ่มให้ นี่แหละนะครับนี่แหละการทำบุญแบบนี้นี่ผมไม่เห็นด้วยนะครับพี่น้องหรือ เอฟ ซี ท่านใดที่ที่ที่คิดคือผมบ่หรือคิดบ่คือผมก็คอมเมนต์มาได้พี่น้องนะครับว่าการทำบุญลักษณะนี้เนี่ย มันมันไม่ถูกต้องนะครับมันเป็นเพราะใครมันเป็นเพราะผู้เฒ่าผู้แก่พี่น้อง คือพยายามจะ จะยกยอปอปั้นหรือจะสร้างนั่นสร้างนี่โดยที่ไม่คำนึงถึง คำนึงถึงสภาพเศรษฐกิจคำนึงถึงสภาพแวดล้อมของครัวเรือนนะครับว่าชาวบ้านตอนนี้มีความทุกข์ยากประมาณใดพระก็คือกันพี่น้องที่เราทำบุญให้พระเยอะๆเนี่ยผม ผมไม่เห็นด้วยนะพี่น้องใส่ซองให้พระได้หลายนี่มันทำให้พระเสื่อมไปด้วยพี่น้อง คือ ผมพูดอยู่นี่บ่แม่นว่าผมบ่ฮักพระบ่ฮักพระพุทธศาสนาเดะความรักน่ะ มันต้องแบบรักแบบอ่าเขาเอิ้นว่าจั่งใดก็รักแบบสร้างสรรค์รักแบบมีความคิดพี่น้องถ้าเรารักแบบปรนเปรอให้เขาแบบความปรนเปรอจั่งซี้ มันไม่มีที่จบพี่น้องแล้วก็มันได้พระเสื่อมไปนำ พระก็ยังว่าแหละพี่น้องจะไปว่าพระฝ่ายเดียวก็ไม่ได้นี่แหละก็เป็นเพราะโยมเหมือนกันพี่น้องเฮ็ดให้ศาสนาเฮาเสื่อมนะครับ เป็นเพราะผู้เฒ่าผู้แก่คือกันผมว่านะครับอย่าอย่าเลยพี่น้องคณะกรรมการวัดนี่ก็คิดหน่อยครับว่าสภาพเศรษฐกิจน่ะสังคมมันเป็นอย่างนี้นะครับเฮาสิแบ่งเบาภาระไทบ้านได้จั่งใดนะครับการสร้างวัตถุการสร้างสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ย มันไม่ทำให้ ศาสนาไอ้เจริญนะครับศาสนามันเจริญได้ด้วยเพราะคำสอนของพระพุทธเจ้า หลักคำสอนหลักปฏิบัตินะครับนี่แหละผมอยากให้คิดในหันมามองในจุดนี้นำนะครับไม่ใช่ว่าโอ้ยใส่ อยากให้วัดเจริญให้พุทธศาสนาเจริญทำเงินทำบุญเป็นล้านมันไม่มันมันไม่ใช่พี่น้องยิ่งทำให้เสื่อม อย่างที่ผมว่านะครับลองได้พระได้จับเงินสิครับ มันจะเสื่อมไหม เงินน่ะมันทำให้จิตใจคนอ่อนไหวนะครับ พระก็มีสองแบบเด้พี่น้องเพิ่นก็เป็นพระอรหันต์แล้วก็ อ่าสมมุติสงฆ์ซื่อๆเด้นะครับเราต้องเข้าใจในตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ไปวัดดูดอกพี่น้องแต่ว่าบางทีนี่ผมก็ มองแล้วก็สังเกตดูพี่น้องว่ามันมันทำให้หดหู่ทำบุญแต่ละครั้งนี่ผมไม่อยากทำเลยผมก็บ่ทำเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีความอ่าบังคับ ทุกอย่างมันต้องเกิดด้วยใจพี่น้อง ถ้าเราเฮ็ดหยังด้วยด้วยด้วยความที่ว่าบ่ได้ใจน่ะบ่มีความสุขผมก็ ผมก็จะไม่ทำนะครับเหมือนกับผมขายของนี่แหละ ผมถ้าลูกค้าซื้อซื้อแล้วมีความสุขระหว่างผมผมเป็นคนขายกับผู้ซื้อมีความสุขผมก็จะขาย ถ้าลูกค้าบ่มีความสุขผมก็สิบ่ขายให้นะครับเพราะว่า ไม่ไม่ใช่ไม่อยากได้เงินพี่น้องบางครั้งอะทำอะไรก็แล้วแต่นะพี่น้อง มันอยากมีความสุขนำนะครับ เนี่ยนะครับก็ก็ฝากให้คิดพี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่คือกันพี่น้อง เออไปวัดไปวาเพิ่นก็บางคนก็ แม่คงแม่ขาวก็เว้าตามตรงเนาะ ไปจำทรงจำศีลบางเที่ยเพิ่นก็ไปเว้าพื้นกันคือกันนะครับเว้าพื้นพระคือกันนั่นแหละผมก็เลยว่ามันบางครั้งมันก็ มันก็ย้อนแย้งนะพี่น้อง ย้อนแย้งกับความเป็นจริงของ ของหลักคำสอนนะครับ นี่แหละผมอยากให้หันกลับมามองว่าเออเราจะยึดหลักยังไงให้มันสมดุลนะครับ แล้วก็การทำบุญนะพี่น้อง อยากให้คนที่ฟังคลิปอยู่นะครับ ก็ลองพิจารณาตามที่ผมพูดนะครับ ไม่ใช่ บุญกฐินก็เก็บพันหนึ่งบุญผะเหวดก็เก็บพันหนึ่ง บุญนั่นบุญนี่ก็เก็บแต่เงิน หาแต่เงินเข้าวัดเพื่อสร้างวัตถุสร้าง สถานที่สร้างนั่นสร้างนี้ สร้างไปก็ไม่มีประโยชน์นะพี่น้องนะครับ ปีนึงอ่ะใช้ไม่คุ้มหรอกพี่น้อง โบสถ์บางทีสร้างมาสิบล้านยี่สิบล้านน่ะ ปีนึงใช้ครั้งหนึ่งไหมบางทีก็ไม่ได้ใช้พี่น้อง สิ่งที่ใช้สิ่งที่ใช้ประจำที่สุดในวัดคือเมรุครับพี่น้อง เมรุเผาศพใส่ดู สิ่งอื่นก็ธรรมดาพี่น้อง กับศาลา กับศาลาวัดนะครับ พี่น้องเพิ่นสิไปถวายอาหารนั่นแหละที่ใส่ดูนะครับ นอกนั้นก็โอ้ยนานๆพี่น้องนะครับ บางทีก็เหมือนทำอวดทำโชว์กันก็มีนะครับ บางวัด นะครับ ให้นกขี่ใส่ให้หนูไปยูซื่อๆนะครับ อันนี้ ก็พูดจากใจจริงนะพี่น้องเนาะใครจะว่าผมยังไงก็ช่างนะครับ ผมก็ เล่าตามความเป็นจริงที่ผมเห็นอยู่นะครับ บางทีบางทีก็อาจจะขัดใจ เอฟ ซี นะครับ ก็อย่าว่ากันพี่น้อง อันนี้ก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ เอาคลิปนี้พี่น้อง ขอฝากนะครับ เอฟ ซี ด้วยนะครับสำหรับช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ มาเว้ามาจ่มมาเว้าความในใจให้พี่น้องฟังนี่แหละว่า เอ่อมันอึดอัดใจนะครับ เวลาทำบุญแต่ละครั้งเนี่ยมันอึดอัดใจมากช่วงหน้าทำบุญเนี่ยนะครับ คือถ้าการบังคับนะมันไม่เกิดความสุขพี่น้อง การทำบุญก็ไม่มีความสุข แม้นเขาสิบริจาคไปล้านหนึ่ง สิบล้านยี่สิบล้าน แต่ทุกอย่างมันไม่ได้เกิดจากใจ มันก็ไม่ได้มีความสุข ทุกอย่างก็เหมือนเดิมพี่น้อง สู้บริจาคบาทหนึ่งบ่ได้นะครับ เต็มใจบริจาคได้บุญเยอะกว่านะพี่น้องเนาะนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ